สวัสดีครับพี่น้องอ่าวันนี้จะมารีวิวเนาะพี่น้องเนาะวันนี้วันที่ยี่สิบห้า เดือนตุลาเนาะพี่น้องเนาะหกเจ็ด เนาะอ่านี้นี่ผมเตรียมไม่ได้มาเตรียมแปลงที่ถ่ายลงคลิปไปดูที่ว่าเอารถไถดันหญ้าทิ้งกัน นี่วันนี้จะมาปั่นเนาะ จะเอาโรตารี่ปั่นเลยนี่ดูดูก้อนดินทำไมต้องปั่นก็ไม่รู้พี่น้องเพราะไถลงผันสามแล้วดินก้อนใหญ่เนาะพี่น้องเนาะนี่นี่ นี่นี่ตะกล้องแพนไปนู่นแพนไปกว้างนั่นสี่ประมาณสี่ห้าไร่เนาะพี่น้องนี่ หญ้ารกๆสูงตุ้มหัวเนี่ยนี่แผนไปทางรถไถข้างหลังนี่ดูหญ้านี่นี่คือดันออกมันเป็นแบบนี้เลย มันเป็นป่ายูคาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เลยมันยูคามันไม่ได้ดีแถบนี้ก็เลยเอาออกแล้วก็เอาปลูกมันเทศไปเลย เนาะนี่ ดินเนี่ยเนาะดินมันเป็นก้อนหินก้อนกรวดนิดๆเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะใช้ให้เต็มสูตรเลยเดี๋ยวจะเวลาถ่ายเวลาปลูกจะถ่ายทำให้ดูว่าคลุกปุ๋ยอะไรลงปรับดินอะไรยังไงเดี๋ยวก็อีกทีนึงนี่มารีวิวปั่น เอาตัวนี้ปั่นเนาะพี่น้องเนาะโน่นดูก้อนโน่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 นดินเหนียวครับพี่น้องเป็นดินเหนียว มันไม่ใช่ดินร่วนเนาะพี่น้องเนาะ เป็นดินเหนียวทั้งนั้นเลยที่เหยียบเนี่ยเป็นดินเหนียว บนก้อนกรวดนิดๆเนาะเขาเรียกเขาเรียกกรวดตากุ้งเนาะพี่น้องเนาะนี่ นี่ กรวดตากุ้งเม็ดดำๆเล็กๆเนี่ย ปลูกมันก็น่าจะดีครับพี่น้องนี่ ผมมองเห็นแล้วมันน่าจะดี เดี๋ยวดีไม่ดีเดี๋ยวดูกันเนาะพี่น้องเนาะดูตามกันไป นี่ ตอนเบิกเอฟ ครับดัน ดันเอาหญ้าออกไปก็เหลือมั่งก็จะปั่นให้มันแตกเนาะพี่น้องเนาะ แตกกันพอมันฟูขึ้นมาก็ เดี๋ยวเผลออาจจะเอาไฟใส่นิดหน่อยเนาะถ้ามันฟูขึ้นมาเยอะ เดินไฟจี้เอา นี่ นี่นี่ร้อยเผาร้อยเผาไปมั่งนิดหน่อยตัดตอนแรกตัดไปก่อนตัดหญ้าเนาะยางสูงท่วมหัวน่ะตัดออกไปแล้วก็ ทำเครื่องตัดหญ้าเองเนาะพี่น้อง เอาตัดแล้วก็ ติดดันออกไป ดันออกไปนั่นคือมันยาวเนาะไถไปมันจะพันกว่า ฐานเลยเอาออก วันนี้ <coughs> วันนี้มา ปั่นปั่นแล้วก็จะลองยกดูพร้อมเลยยกล่องเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยรถไถน้อยเนี่ยยี่สิบ สามสิบแรงก็สี่สี่สิบแรงเนาะ นี่จอดคู่กันอยู่นั่น พี่กับน้อง สามสิบกับสี่สิบ นี่ครับเนี่ย ดินมัน ดินตอนนี้มันแห้งหมัดมาแล้วเหยียบ แตกน่าจะปั่นแตกแล้วล่ะพี่น้องนี่ เดี๋ยวจะลง สี่ไร่ห้าไร่จะลงเต็มสูตรเลย สารบำรุงดินเนี่ย แล้วก็ ปุ๋ยทางน้ำทางใบอะไรน่ะเดี๋ยว ใส่ครบหมดเลยนะถ่ายทำตั้งแต่ที่แรกเลย ให้ดูเลยเต็มสูตรไปเลย เนาะพี่น้องเนาะนี่ ดิน ดินก็อาจจะมีมีดินร่วนปน มั่ง ดินร่วนปนดินเหนียวเนาะ มันไม่ใช่เหนียวมันไม่ใช่เหนียวอย่างเดียวนะพี่น้องนี่มันมีดินร่วนปนด้วย นี่ครับนี่ เห็นไหมเลยครับนี่นี่หญ้านี่ไหมครับนี่เห็นต้นนี่นี่ไม่ธรรมดาครับพี่น้องนี่ นี่ เป็นหญ้าคอมมิวนิสต์หญ้ากอนะพี่น้องเนาะนี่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  นี่ยังมีเหลืออยู่นี่นี่ดินหมกดินนี่ไถไถเอาขึ้นมาแล้วนี่นี่ เดี๋ยวเก็บ ปั่นแล้วมันฟูขึ้นมากันจะ เอาไฟจี้จี้หน่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ให้มันดูดีสักนิด นี่ เอาครับเดี๋ยว พักคลิปก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวปั่น ปั่นให้ดู แล้วก็ เดี๋ยวดูตอนปั่นอีกทีนึง เนาะพี่น้องเนาะเอาสวัสดีครับ